เฮ้ย โอ้โห พี่เอ้ยพี่จอดจอดจอดเอ้ยจอดไอติมจอดไอติมไม่ใช่หมายถึงรถเราจอด
มันจอดอยู่นานแล้ว
เอ้าโหนี่หมายถึงผมสร้างบรรยากาศไงเนี่ยเขามีรถกอล์ฟไปรับถึงที่เลยนะ
จริงเหรอ
ถ้าใครจะกินร้านนี้นะจอดรถแล้วเดี๋ยวมีรถกอล์ฟไปรับแบบหรูๆ เพราะนี่นะฮะก็คืออยากย่าง
ถึง
French Bistro นะครับผม
ต้องบอกว่าร้านนี้นะผมไปดูมาสืบมาคร่าวๆเขาบอกว่าภายในนะตกแต่งร้านสไตล์แบบว่ากลิ่นอายฝรั่งเศส
ครับ โอ
ให้สีโทนอุ่นจากเฟอร์นิเจอร์แล้วปูพื้นด้วยแบบว่าตัดกันเลยนะเป็นสีขาวดำคล้ายๆตารางหมากฮอส
้ ว่ายังไง เฮ้ย โอ้โหมีสไตล์มากเลยนะนี่คุณรู้ป่ะว่าเจ้าของร้านเนี่ยหรือว่าเชฟบิ๊กเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของผมนะ
ใช่ เอาขิงเลยไง
เขาเป็นเพื่อนของผมเองบิ๊กเดี๋ยวโม้ก่อนเลยดีกว่าว่าเชฟบิ๊กเนี่ยเขามีดีกรีเป็นแชมป์ Top Chef Thailand ปี 2023 นะ
ว้าว
แล้วก่อนหน้าที่จะมีร้านอยากย่างเนี่ยเขามีร้านอาหารที่ทำที่บ้านของเขาเองด้วย
อ่าฮะ
จนตอนนี้เนี่ยขยายกิจการแล้วก็มีหลายร้านมากเลยพูดให้ฟังอย่างเดียวเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าไปถามเชฟบิ๊กเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วอาหารจะอร่อยแค่ไหนนะไปเข้าไปข้างในกัน
ครับผม เดี๋ยวจะไปดูข้างในหน่อยว่าเขายังมองว่าคุณเป็นเพื่อนจริงเปล่าหรือแบบคุณแค่แบบว่ามาก่อเขา
ไม่แน่เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
ไป
<laughs> เอ้ารีบไปเลยดีกว่า
ครับผม
ไปครับ โอ้อยากย่าง French Bistro เฮ้ยเชฟบิ๊กโอ้ใครเนี่ย
อะไร เฮ้ยหยอกหยอกเพื่อนบอสไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อนนะแล้วก็สวัสดีดีมด้วยนะครับสวัสดีดีมด้วยนะโอ้ทั้งสองคนเป็นเกียรติมาก
โอ้ สวัสดีครับ นี่
ครับผม
เป็นเกียรติมากเลยเนาะ
ครับผมแล้วตอนนี้
ครับผมนี่ฮะ
ที่มา
นะครับเราอยู่กับเชฟบิ๊กเรียบร้อยแล้วเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนของพี่บอส
ครับผม ถูกต้อง
เพื่อนสมัยมัธยมเลยเราเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ถูกต้อง
ครับผม
เรียนคริสเตียน159รุ่นเดียวกันนะฮะคอนเซปต์ของร้านอยากย่างเป็นยังไงฮะเชฟ
กรุงเทพคริสเตียน ใช่ ฮะ คอนเซ็ปต์ของร้านอยากย่างเนี่ยพูดง่ายๆมันเป็นเหมือน chapter 2 ของโปรเจกต์แรกของผม
chapter แรก
อยากทำแต่ไม่อยากกิน ซึ่งเป็น Chef's Table แล้วก็เลยตั้งชื่อให้มันเร้าชื่อว่าอยากย่าง
นี่คือ
แต่ไม่ได้ขายอะไรที่แบบเป็นเนื้อปิ้งย่างเลย
ใช่
เราเป็น French Bistro Bistro สไตล์ฝรั่งเศส
ครับผม
นะครับขายเมนู à la carte เอาเมนู signature ทั้งหลายแหละที่เราขายตั้งแต่ช่วง Delivery โควิดที่ลูกค้าติดเนี่ย เอามาลงจานให้กินเสิร์ฟกันร้อนๆเป็นลายมือทุกอย่างที่คิดคือ
โอ้ก็ถือว่าเป็นลายมือของตัวเองเลยเป็นแบบ
signature ทุกจานคือลูกรักที่เหมือนกัน แล้วก็ไอเดียของอันเนี้ยคือมาได้เรื่อยๆ มาได้บ่อยๆ มาได้ตลอดอยากกินอะไรสั่งเท่านั้น à la carte สบายๆแล้วที่สำคัญนะครับ ทุกอย่างที่นี่เราทำเองจากศูนย์
จากศูนย์เหรอ หมายความว่าไงอ่ะ
from scratch ตั้งแต่ขนมปังขึ้นซอสนะครับ ยันแล่เนื้อห่อเนื้อแป้งพาย
โต๊ะเก้าอี้พื้น
นะครับโต๊ะเก้าอี้ตอกเอง แต่เรื่องจริงก็คือป้าผมตอกโต๊ะตัวนี้เองหมดเลยทั้งร้าน
เฮ้ย โอ
ฉะนั้นร้านนี้มันเป็นเหมือนความพยายามทั้งหมดตลอดเกือบ10
้
ปีที่เราฝึกทำอาหารไปทำงานที่นู่นที่นี่มาได้เวลามาปล่อยของของเราที่นี่ก็ปล่อยเลยเต็มที่นะค
ครับ
โอ้โห
รับ French Bistro with a touch of Chef Big favorite things to eat and cook
โหเมนูวันนี้อยากกระซิบมากเลยว่ามี beef wellington หรือเปล่า
มีแน่นอน
เอ้ย
signature ผม 3 ตัวนะ Beef Wellington
มีอะไรบ้าง
ครับ
สปาโคตรปู
ปลาโคตรปู
มันบด
มันหมด
ขาดไม่ได้สารอย่างนี้ถ้าขาดไปไม่ใช่เชฟบิ๊ก
เอ้ย เอาถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยเชิญเชฟบิ๊กมาด้วยได้ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าครัวก่อน
เหรอ
ก็เข้าไปทำให้เองเลยปกติไม่ได้เข้านานแล้วนะรอบนี้จะเข้าไปทำให้
เอ้า เดี๋ยวไปเชฟบิ๊กไปทำให้ก่อนเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะนะฮะ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วเต็มโต๊ะโอ้โห แต่อย่างแรกอยากกินนะอยากกิน beef wellington มากเลยอ่ะเนี่ยอยากกินสุดเลยอ่ะแต่ว่าถ้าตามท้องเรื่องตามเนื้อเรื่องต้องเริ่มที่อะไรฮะ
ครับ
ตามเนื้อเรื่องเนี่ยตามกินอาหารฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้มันเป็นการสั่งแบบ à la carte ใช่ป่ะ
ครับ
เราควรไล่ระดับทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยฉะนั้นเราต้องเริ่มไล่จาก starter ก่อน starter ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ
อ่า starter
scallop carpaccio เดี๋ยวทุกคนพรึบอย่างนี้
ไม่มีล็อกวิลล่าออกมา
ไม่มี
ผม
ได้เลยครับเมนูแรกตัวนี้เป็น scallop carpaccio หรือว่าพูดง่ายๆเป็นปลาดิบ
โอ้โห
อ๋อครับ
เหมือนปลาดิบของทางอิตาเลียนฝรั่งเศสรวมกันนะครับเราใช้โฮตาเตะฮอกไกโด scallop แล้วก็มาราดกับน้ำยำดาชิจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆมันๆลองทานได้เลยครับผม
อ้าว เอาเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาเลย นี่
เฮ้ยสดชื่นมาก fresh มาก fresh มาก โอ้
มันไม่ฝรั่งเศสแท้เว้ยผมเอาเทคนิคญี่ปุ่นมาผสมผสานเช่นเราน้ำสลัดที่เป็นซุปดาชิ
ทำไมถึง ทำไมถึงกินง่าย
ครับ
ก็คือมันเป็นรสชาติญี่ปุ่นที่คนไทยรักเนี่ยเอาเข้ามาดัดแปลงทำให้มันเปรี้ยวขึ้นนิดหน่อย
คนไทยกินง่ายด้วยนะ
ฮะ
ตัวโฮตาเตะคือเขาเป็นแบบว่าไม่ใช่แบบหนาเป็นแบบบางเป็นแบบว่า
ใช่ อันนี้มันเป็นกาปาโชพอกาปาโชเนี่ยมันต้องมีความบางนิดหนึ่งของจริงเนี่ยบางกว่านี้อีก
จริงเหรอ
แต่ว่าผมอยากได้แบบประมาณเนี้ยผมว่า perfect มันไม่มีถูกไม่มีผิดไง
ครับผม
เราก็เป็นเหมือนนักดนตรีที่แบบเล่นอะไรก็เล่นไปใช่ มันเริ่มเปรี้ยวสดชื่นแล้วเรามาตัดของเค็มต่อเลย
เอา เฮ้ยอันนี้คือ
อันนี้เป็น truffle soup ข้างบนเนี่ยจะมี croquette ครับคือเห็ดที่เอาไปสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วเห็ดผัดวิธีกินเนี่ยมันเป็น
สวยโคตร
Parmesan chips อยู่ข้างบนเราต้องเจาะให้เขาตกลงไปข้างล่างหมดเลยแล้วเราค่อยๆซดซุปให้มันนัวๆมันๆอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยอาชา ฮัชชา
เราจะไม่ได้ใช้นมเหมือนสูตรทั่วไปคือผมใช้เห็ดแท้ๆไปผัดแล้วไปปั่นเลยสีก็เลยจะเข้มอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้
คำเดียวนั้นแล้วหยุดเลยเพราะมันกระแทกหน้ามาก
เฮ้ยทัฟเฟิลของจริง
ระบบทางเดินหายใจถูกฟอกด้วยทัฟเฟิล
เห็ดโคเก้กินเข้าไป
เห็ดโคเก้
หุยดีมากเลยอ่ะ
มันมีนัว มันมีนัวเหมือนมันบด แล้วก็มีกรอบๆเหมือนขนมปังกรอบอยู่ข้างนอกด้วยดีมากครบ
อ่า อ่า อ่า
คือเป็นเห็ดนะแต่ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นแบบเป็นเนื้อสัตว์เลยอ่ะอย่างนั้น
อืม อืม
โห
เลย
อืม
เฮ้ยอันนี้คือทัฟเฟิลที่ดีนะ
อืม ใช่
เฮ้ยซุปทัฟเฟิลที่ดีมากเลย
ใช่
ปกติทรัฟเฟิลซุปทรัฟเฟิลเราจะกินแล้วรู้สึกอ้วนๆใช่ไหมครับแต่ผมกินแล้วรู้สึก
อืม ใช่
เออ
สดชื่นอันเนี้ย
อืมอ๋อได้เป็นไปได้
เออ
ครับผม
เพราะว่าเราก็มีการ balance ผมแอบใส่แบบน้ำเลมอนลงมานิดนึงด้วย
อืม
หรอ
ไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไป
นะ
ไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
อืม ต้องต่อเลย grilled cheese มันอยู่ในหมวด
เฮ้ย
starter ไงเป็นเมนูที่ผมชอบมาก comfort food นะครับหยิบกันคนละชิ้นเลยก็ได้นะ
เฮ้ยชอบขนมปังประเภทนี้มากเราจะเรียกมันว่า
มันเรียกว่า sourdough ร้านผมเนี่ยผมอบเอง
อบเอง
ขนมปังทุกชนิดอบเองของหวานทุกอย่างอบเองไม่มีการ outsource ไม่มีอะไร
คุณทำขนมปังเองเหรอ
ทำเองทุกอย่างอ่ะเขาเรียกว่า everything from scratch ทุกอย่างจากศูนย์ทำเองหมดยันไอติม
โอ้
ยันแป้งพายข้างในเนี่ยจะมีชีส3ชีสที่เรา blend ชีสมันเหมือนเรากินน้ำปลา3ชนิดที่รสชาติเหมือนกัน
ครับผม อืม
อันนี้ชีสเนี่ยก็มี3แบบมี King of Italian Cheese ชีสธงชาติอิตาลี Parmigiano Reggiano ทุกคนน่ารู้จัก
ไม่รู้จัก
3ชีสจาก3ประเทศ blend รวมกัน
สามที่ต่างประเทศ
ฉะนั้นมันจะไม่เหมือน grilled cheese ที่เรากินตามปกติท้องตลาดทั่วไปลุย
โรยเลยบาย ก่อนที่ฟันจะกัดลงไปอ่ะลิ้นไปโดนตรงชีสข้างหน้านี้แล้วอ่ะมันมีรสชาติที่แบบ
มัน crack กรอบ
ครับ
เฮ้ย
มันเกิดจากการที่ผมค่อยๆย่างเราไม่ได้เอาเข้าเตาอบค่อยๆย่างให้จากให้ความร้อนจากข้างล่างเนี่ยมันค่อยๆทะลุทะลุทะลุขึ้นข้างบนข้างบน
โอ้โห
จนชีสละลาย
โคตรดีเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วหอมชีสมาก
มันหอมชีสมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่ามัน ไม่เหมือนชีสที่เราเคยกิน sourdough กรอบกำลังดีไม่บาดเหงือกอ่ะทำเอง
ทำเองครับทุกวัน
ผมภูมิใจในตัวคุณนะ ดีจริงๆเลยอ่ะ
อ่
ใช่
มันดีแบบใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะ
ฮะ ใช่
แล้วไม่ได้กินยากด้วยครับ
ครับใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าแบบว่ากินเข้าไปแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ไม่ได้เลี่ยนไม่ได้อะไร
คือมันเป็น objective หลักของผมในการทำร้านนี้คืออยากทำให้แบบ ทุกอย่างมันเข้าถึงง่าย comfort กินได้ทุกเพศทุกวัยต่อที่
ครับ
กินครับ
เมนู signature ดีกว่าครับสปาเกตตี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำให้เราพูดง่ายๆสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เลยผมช่วงโควิดมาเนาะประมาณ4 ปีครึ่งที่แล้ว
ครับ
มันล็อกดาวน์เราก็เลยทำข้าวกล่องแล้วก็ทำเมนูสปาโคตรปูอันนี้ขึ้นมาตอนนั้นไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อปู
ครับ
นี่ปะ
ต้องใช้สเก็ตรูปแล้วก็สเก็ตรูปนั้นนะแล้วลงโซเชียลขายเอาพูดง่ายๆรวยขึ้นได้รวยมาได้อะเพราะว่าไอเนี่ยขายอยู่ทุกวันนี้ครับจานนี้เนี่ยหน้าตาดูเค็มแต่ความจริงเปรี้ยวจัดไป
เอาเป็นเมนูแบบที่แบบเป็นความทรงจำที่ดีมากๆด้วยนะ
ใช่ครับเป็นเมนูที่ภูมิใจมากที่สุดในชีวิตดีกว่าเพราะว่า
โอ้โห
เราติดหนี้บุญคุณเขา
โอ้โห
พี่พอฟังอาหารที่แบบเขาเรียกเวลามากินอาหารแล้วมีเชฟมาเล่า
เอา มีเรื่องราว
story อยู่ด้วยนี่มันบิวอะ
เอ้ยมันบิวไหม
อืมมันต้องอย่างนี้แหละแล้วจะเป็นปูอื่นไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ปูม้าผม
เป็นสปาเกตตี้ที่สุขใจมากเลยอ่ะ
มันหวานมันหวานแบบคือหวานจากเนื้อปูเลยบวกกับเส้นสปาเกตตี้ที่มีความหนึบใช่ครับ
อืม อืม ใช่
โอ้โหมันตีกันไปหลายอย่างมากเลยอ่ะเฮ้ยดีมากเลย
คือ มันเหมือนมันเป็นมวลก้อนๆหนึ่งแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดีมากๆเลย
ใช่มัน balance มัน
ปุ๊บอยู่ในปากใช่ครับ
โอ้ยดีใจที่ได้กินสปาเกตตี้อร่อยๆแบบนี้
balance ใช่ ใช่ครับ
มันสดชื่นแล้วมันก็ มีความหวานที่ไม่คุ้นเคย
อืม
หวานจากเนื้อปูขึ้นมาเองไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยครับ
หรออันนี้ไม่ได้ใส่ไม่มี
มีความแบบเผ็ดเบา
ใช่เรามีการใส่พริกแห้งลงไปด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ๆอ้าวครบเครื่องนะสปาเกตตี้จานนี้เขา
ใช่แล้วนะครับต่อมาครับก็จะเป็น
ต่อมาฮะ
เป็น main course หรือว่าผมเรียกว่า to share กินด้วยกันหมดเลย
อืม
ก็คือ 3 จานนี้เข้าสู่หมวด main course
ครับผม
ครับผม
เห็นไหมเราตอนนี้มันเหมือนกินโอมากาเสะอยู่เลยปะคือเชฟเรียบเรียงให้
ใช่
3 อย่างวันนี้
ครับผม
ซึ่งเป็นหนึ่งใน signature หมดเลยนะครับ เริ่มจากเจ้าตัว crispy skin salmon
ทอดว่ายากแล้วจะกินยังไงให้แซลมอนยังสวยอยู่
เจาะไปเลยครับเนี่ยหั่นขึ้นตรงกลางได้เลยฮะ
เจาะไปเลยเหรอ โอ้
อืม
เปิดเนื้อขึ้นมานะ
โห
ดูยังฉ่ำๆจุยซี่อยู่อันนี้เขาเรียกอันนี้ศัพท์ฝรั่งเศสเรียกว่า
ไงเอา
mi-cuit หรือว่า half cook
ครับ
เป็นคือมัน juicy มัน
half cook
juicy มันเหมือนกินซาชิมิในคาบสเต็กอ่ะ กินกับซอสนะฮะ อันนี้เป็นซอส beurre blanc
เบลอบอง
เบอร์บลอง
beurre blanc หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดฝรั่งเศส จะออกเปรี้ยวครีมมัน
โอ้โห
เชฟ
อันนี้ก็เป็นเหมือนแป้งพายผักขมอบชีส เอาไว้สำหรับทานแหนม
ลุยเลยนะฮะ
ลุยเลย
ไปเลยฮะ เฮ้ยซอสเบอร์บองไม่เบอร์นะอร่อย
อืม
เฮ้ย fresh มากนี่กับอีกอย่างหนึ่งคือตัวหนังแซลมอนคือรสชาติดีมากเลยอ่ะ
เหมือนหมูกรอบไทยอ่ะ
ใช่
กรอบเบอร์นั้นเลยเชฟ
แบบกรอบกรอบมากๆแล้วก็กรอบบางมากๆแล้วก็ข้างในมีความจุยซี่ที่ทำให้เราได้แบบ
ใช่แซลมอนกรอบ ใช่
กึ่งซาชิมิเลยนะกึ่ง
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แซลมอนมันเป็นปลาที่
จะซาชิมิได้เลยนะ
perfect ที่สุดของโลกนี้ละ
ครับ
จริงเหรอ
ดิบได้สุกได้ medium rare ได้สุก overcook ทำปลาดุกฟูได้ได้ทุกชนิดผมเลย
ครับคกได้
เออว่ะ
ชอบแซลมอนมากนะแล้วก็ต่อด้วยเจ้าตัว short rib short rib หรือว่าซี่โครงเนื้อกินกับซอส red wine
โหเฮ้ย
ก็จะออกอันนี้ออกมันใครชอบกินเนื้อติดมันมาต้องสั่งจานนี้
จิ้มได้เลยนะ
โอ้โห หืม
ฟินไปหมดละเพราะว่าปกติเนื้อซี่โครงมันเหนียวฮะ
เฮีย
แต่เราทำไงให้ปกติเขาต้องไปตุ๋นกันเท่านั้นให้มันเละเปื่อยแต่ผมทำไงให้เนื้อมันมีความ steak like หรือความแบบ texture ยังเป็นสเต็กได้อยู่เราใช้เทคนิคซูวี
ใช่
มันเป็นมันเนื้อที่นุ่มเด้งแล้วยังหอม
ใช่
หอมมันเนื้อ
หอมมันเนื้อแล้วนุ่มเด้งมากเลยอ่ะ
แล้วชอบความแบบผิวด้านนอกของซี่โครงที่แบบกริลมาแล้วมีความเกลือความพริกไทยเบา
ฮะ เกรียมครับ เกรียม
ชอบความแบบความ
ครับ ความมี crust
ความ
มี crust
ครัสความคริสปี้
เพราะที่ร้านผมเนี่ยจะใช้เป็นเตาถ่านบินโชตันแท้ๆเลยจุดถ่านจริงๆทุกวันมันเป็นถ่านญี่ปุ่นครับถ่านไร้ควันที่อุณหภูมิเยอะกว่าถ่านทั่วไป
ๆอ๋อ
คือปรับอุณหภูมิประมาณแบบ800ถึง 1,200 องศา
โอ้
ฉะนั้นพอย่างเนี่ย crust มันจะขึ้นแบบขึ้นกระหน่ำอย่างนี้เลย
แบบ
ก็คือตัวซอส red wine คือเขามีความหอม
ครับ ที่บอกว่าหอมเพราะผมขึ้นเคี่ยวกระดูกวัวเคี่ยวกระดูกไก่แล้วเอามา reduce ทำ3วันอบไก่ต้ม1วันและเคี่ยว reduce ลงอีก1วันมันเหมือนซุปไก่สกัดเข้มข้นมากๆอ่ะ
โอ้
ฉะนั้นรสชาติมันจะแน่นมากใช่แล้วก็ค่อยใส่ reduce ไวน์แดงลงไป
โหอยากกิน beef wellington แล้วอะ
จัดมาสุดท้าย
ได้ปะ
ได้ดิ
มายัง
มาแล้ว
มาแล้วอะเอา
เจ้าตัว beef เนี่ยเป็นเนื้อวากิว tenderloin หรือว่าเนื้อสันในอีกฉายาหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Rolls Royce of all beef
รอย
วัวหนึ่งตัวหนักประมาณ
มี
800 โลเนี่ย จะมีอันนี้อยู่ประมาณแค่ 6 โล
5 โล 6 โล
ว้า
แล้วเป็นส่วนที่อยู่ประมาณเนี้ยมันเป็นส่วนที่วัวไม่รู้ว่าตัวเองมี มันก็ไม่ขยับเลยก็คือไม่เหนียวเลย
อืม
อ๋อ
สันในนั่นเองนะครับ filet mignon นะครับเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดและมีราคาแพงที่สุดในเนื้อในตัววัว
ซึ่งจะมี2เส้นในตัวหนึ่ง
ได้มี 2เส้นในตัวหนึ่ง
อืม
อ้าว
วันนี้เรากินเส้นหนึ่งอยู่ ด้านล่างเนี่ยเราจะ wrap ด้วยเจ้าตัวดำๆนี่คือเห็ด duxelles ที่เอาไปผัดจนแห้ง
อ๋อที่
แล้วพอเราอบปุ๊บมันจะคลายน้ำออกมา
ปุ๊บ
เออ
น้ำนั้นคือน้ำมหัศจรรย์มันคือน้ำหวานของเนื้อในน้ำนั้นน่ะจะถูกซึมไปด้วยเห็ดทำให้เห็ดกลับมาชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมและหวาน โดยที่ puff pastry ข้างนอกไม่เปียกยังกรอบอยู่เห็นปะผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน
อุ้ย
signature ตลอดกาลเพราะว่าเราขายไปมากกว่า 50,000 ก้อนแล้ว
เอาลองดูยังไง
วันนี้ อ่ะเอาเลยครับตักได้เลยครับผม มันต้องกินคู่กับซอส ก็จะมีการกินคู่กับมันบด signature ตลอดกาลด้วย ความเนียนกริบในตำนานดูโอ้โหเนียนมันบดนี้ที่ภูมิใจมากนะฮะ
โห
เพราะว่า
เนียนกิฟ
สมัยทำงานที่ร้านมิชลิน 2 ดาวที่สวิส ผมขูดอันนี้วันละ 20 โลคนเดียวทรมานมากใจจะถอดอยู่แล้ว
เคยเลย
แต่ว่าอร่อยมาก กลับมาทำไงดีวะ จะเอาให้คุ้มค่าเหนื่อยเรา เอามาขายเลยจบ
ตกใจกับความนิ่มของเนื้ออยู่
นุ่มนิ่มครับ
เฮ้ยดูดิ มันนุ่มมากเลยเว้ย
เป็นสันในใช่ไหมครับ
สันในครับ filet mignon วากิว Australian เนื้อจะนุ่มเป็นพิเศษ แล้วก็กลิ่นเนื้อจะหอมมาก
เอาละ Beef wellington
เคี้ยวอีก10คำแล้วตามมันบดไป1คำและนิพพานเลย <laughs> มันถึงเรียกว่า signature ไงเป็นเมนูที่เอาง่ายๆ60ก็ยังต้องขายอยู่อ่ะ เพราะมันติดตัวเราไง มันติดตัวเราไงเพื่อน แค่นั้นเลยฮะ แค่นั้นเลย
ขอคารวะฮะ อ่ะ
Beef wellington ก่อนเลย
ไปฟังได้ก่อน
เนื้อเนี่ยนุ่มมาก หอมเป็นเอกลักษณ์ของวากิวอยู่แล้ว
ใช่
แต่มันนุ่มนี่คือนุ่มมหัศจรรย์เลยนะเว้ยเห็ด duxelles นี่อย่างดีทำไมถึงดีขนาดนี้วะเห็ด duxelles ดีแล้วก็บอกเลยว่าแป้งดีมากเลยอะ
ใช่
ที่เรามองไว้อะเรามองว่ามัน
มัน
เฮ้ย
หนาใช่ไหม
จะแฉะมันจะน่า
หนาใช่
ต้องแฉะจะต้องแข็งแม่ง crispy บางแล้วแม่ง
มันกรอบแล้วมันปุยแตกในปาก
หอม juicy juicy ด้วย
มันเหมือนแบบเป็นแป้งครัวซองครับ
มันคือแป้งครัวซองที่ผมใช้เทคนิค invert puff pastry ก็จะแตกละลายในปากเลย
มันบดคือหอมนุ่มมาก ปกติเนี่ยมันก็จะออกไปทางเหนียว แต่ว่าเนี่ยเชฟบิ๊กบอกว่าเขาขูดเองกับมือ
อ่า
ฉะนั้นมันจะเป็น texture ที่แบบอีกนิดนึงจะไปละเอียดละ อีกนิดนึงจะไปเหนียวละ
อีกนึงจะโจ๊กแล้วอ่ะ
ใช่ ตักขึ้นมาแล้วเทลงไปนี้ โอ้โห มันยังมีความหนืดละมุนอยู่ แล้วพอกินเข้าไป โอ้โห มันเต็มปากเต็มคำ มันแน่นปากพอดี มันแบบเข้าไปทุกซอกทุกอนูเลยเนาะแล้วแบบเวลากลืนเข้าไปแล้วหายใจออกทางจมูก
ใช่
โอ้โห รู้สึกว่ารสชาติแบบคูณ2เข้าไปอีกนะ
ถูกต้อง
ฮะ
โอ้โห
ไม่แปลกใจเลยนะที่แบบว่าเป็นแชมป์ Top Chef ปี 2023 ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
โอ้โห
ตบมือให้ตัวเองก่อน
โอ้ย เอาละ
คือผมว่ามื้ออาหารดีๆมาเหมือนการเรียบเรียงแต่ละอย่างให้ออกมายั่วมายวนมาอะไรจนสุดท้ายมันถึงไคลแม็กซ์ที่อร่อยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
วิ
รู้สึกว่าเรา complete มากเลยวันเนี้ย รู้สึก complete มากเลย
ฮะ impress ไหมครับคุณดรีมคุณบอส
อิ่มเอม
มากครับผม
อิ่มเอมมาก
มากนะ
ใช่
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหวันนี้นะเป็น2ร้าน2สไตล์ที่แบบได้ครบมาก
ฮะ
ทั้งเป็นภัตตาคารอาหารจีนแล้วก็อาหารสไตล์ฝรั่งเศสยุโรป
ใช่ ฝรั่งเศส
อืม
คือ
ถูกต้อง
เอาใจพี่บอสสุดๆ
ถูกต้อง
อืม
แถมยังพามาเจอเพื่อนอีก
โอ้โห ใช่โอ้โห
ที่ห่างหายกันไปนานนะเพื่อนนะ
โอ้ขอบคุณครับยินดีมากเลยเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครแบบดู2ร้านนี้แล้วแบบชอบมากๆนะคอมเมนต์มาแล้วก็ตามมากินเลยบอกเลย
ห่างหายกันไปนาน อืม
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮ
ใช่
อ่ะ
ะ
ไหนๆแล้วเราฝากร้านของเชฟหน่อยดีกว่าครับผม
ครับผม
ขออนุญาตฝากด้วยนะครับผมเชฟบิ๊กนะครับ Top Chef Thailand คนล่าสุดเนาะฝากร้านอาหาร2ร้านนะครับที่ผมมีด้วยนะครับอยากทำแต่ไม่อยากกิน Chef's Table แล้วก็อยากย่าง
ครับ
by อยากทำแต่ไม่อยากกินแล้วเราจะมีร้านใหม่ที่เราเปิดเป็น big project จบ
เฮ้ย
ลงทุนไป20กว่าล้านต้องฝากติดตามด้วยฝาก Facebook Page ด้วยนะครับอยากทำแต่ไม่อยากกินและช่อง TikTok เชฟบิ๊ก_ อยากทำด้วย
โอ้โห
เราจะโพสต์คอนเทนต์แจกสูตรฟรีๆให้ทุกคนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายคืนอะไรต่อสังคมไปมั่งเพราะว่าสังคมให้เรามาเยอะร้านอยากย่าง
เปิดปิด
ปิดทุกวันจันทร์เปิดอังคารถึงศุกร์5
ครับผม
โมงเย็นถึง4 ทุ่มครึ่งครับ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับแต่ความจริงถ้าโทรมาจะมาเที่ยงคืนเดี๋ยวก็เปิดให้
โอ้ย
สำคัญนะถ้าใครดูรายการกินไหนไปด้วยกันอยู่นะครับแล้วก็อยากมาทานนะโทรเข้ามาแจ้งเข้ามาแล้วบอกว่าใช้โค้ดนะใช้โค้ดกินไหนไปด้วยกันแล้วมันหมดฟรีไปเลย1ถ้วย
ครับ เฮ้ยเอา
นี่ไง
โอ้
ย้ำนะครับโค้ดกินไหนไปด้วยกันนะ
โอเคโอ้โหไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ้าว
ครับผม ครับผม
ฮะ
ขอขอบคุณเชฟบิ๊กมากๆครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้โหแหมวันนี้มันสะใจมากเวลาของเราหมดลงเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถมาพบกับกินไหนไปด้วยกันใหม่ในสัปดาห์หน้าได้นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมและคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากดูกินไหนไปด้วยกันย้อนหลังสามารถดูได้ที่ YouTube Ch7HD BUGABOO.TV แล้วก็ Bugaboo Inter ครับ
ครับผมกลับมาเจอกันใหม่ได้นะฮะวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับผมวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินไหน
ไปด้วยกัน
เฮ้ย
กินไหน
ไปด้วยกัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ